ผมเป็น สมาชิก เหรียญ จุลจอมเกล้า เหรียญรามา ซึ่งน้อยคนนะที่จะได้ รับพระราชทานหรือมีพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานให้ ผมนึกอยู่ตลอดเวลาว่ามีหลายหนทางในการที่จะแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งในบ้านในเมือง ในปัจจุบัน และมีหนทางหนึ่ง ที่อยู่ในความคิดอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะเป็นหนทางที่ ดูว่า จะเป็นไปไม่ได้แต่ผมคิดว่า ด้วยจิตใจที่แน่วแน่ ด้วยชีวิตที่เคยถวายไว้แทบเบื้องพระยุคลบาท ในการปฏิบัติ รับใช้สนองพระเดชพระคุณ นำเอาความสงบมาสู่บ้านเมืองจนถึงปัจจุบัน กระผมคิดว่าหนทางที่มีอยู่ในหัวใจ ของผมหรือแม้แต่พวกเรา กระผมทั้งพรรค ก็คือพวกเราหวังในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างที่สุดนะ เราหวังในสิ่งนี้ ว่าจะมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทาน ให้กับพวกเรา เพื่อจะยุติ ความขัดแย้งที่มีมา นานพอสมควรและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองเนี่ยอย่างมหาศาล พรรคเพื่อไทยก็ดี กลุ่มคนเสื้อแดงหรือนปชก็ดี ด้วยความเคารพ ด้วยความเทิดทูนสุดชีวิต เราไม่เคยที่จะ นำเอาสถาบัน ลงมาอ้างลงมาพูด ลงมาใช้ประโยชน์เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่ เราถือว่าเป็นสิ่งที่ ไม่เหมาะสม พระยาไม่ไม่มีผลกล่าว ข้าพเจ้าขอรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เหนือหัว หากสิ่งที่ อยู่ในหัวใจของพวกเราในวันนี้ นั่นก็คือขอรับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อมให้กับพี่น้องคนไทยให้กับพวกเราด้วย เพราะกระผมคิดว่า ถ้าไม่มีพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว กระผมยังไม่แน่ใจ ต่อการสูญเสียที่จะเกิดขึ้น ภายในวันสองวันข้างหน้านี้และมันจะเป็นตราบาป มันจะเป็นสิ่งที่ พวกเราพี่น้องคนไทย ไม่ต้องการที่จะเห็นเลยในชีวิตของพวกเรา หากมีสิ่งใดที่ผิดพลาดข้าพเจ้าขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว เราคิดว่านะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดวันนี้นะฮะ คงต้องถึงพระเนตรพระกรรณอย่างแน่นอนที่สุด เพราะนั้นเราก็ความเป็นจริงมี ความพยายามของพวกเราที่จะไปกราบพระบาท ด้วยตัวของพวกเราเองมาโดยตลอด
ถามอุณหภูมิของอาจารย์เสรีที่
บ้าไปแล้ว
อาจารย์เสรีบ้าไปแล้ว
ไม่ใช่เขาว่าบ้าไปแล้ว
อ๋อนึกว่าอาจารย์เสรีบ้าไปเลย
บ้าด้วยความสามาน
ทำไมถึงว่าอย่างนั้น
อ้าวข้อที่หนึ่ง
อืม
ถ้าคุณคิดอยากจะเข้าเฝ้าจริงๆแล้วไม่อยากให้เป็นการ
อืม
ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทคุณต้องทำเรื่องนี้เป็นความลับ
ไม่ใช่ออกมาประกาศต่อสาธารณะ
ถูกต้อง
ว่าจะเข้าเฝ้า และจะให้เข้าไหม
การที่คุณ การที่คุณประกาศแบบนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม
ถ้าสมมุติว่า พระองค์ ไม่ได้มาด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม คนของคุณจะเอาไปพูดได้ว่า ไม่มีพระมหากรุณาธิคุณลงมา
อืม
เสียไหม
เสีย
อ่า หรือถ้าสมมติลงมา
อืม
จะด้วยเหตุผลคนใดก็ตาม จะต้องมีคนของพวกคุณอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณจะบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องกัน
อืม
บอกว่าไหนว่าอยู่เหนือการเมืองไง
อืม
แล้วลงมาทำไม
หมายความว่าโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
ถูกต้อง แล้วคำพูดที่บอกว่าถ้าไม่มีลงมาเนี่ยจะเกิดการสูญเสียภายในสองสามวันนี้เนี่ย
อืม
อันนี้เรียกว่าคำขู่นะ
อืม อันนี้
คือทำเป็นบอกโอ้โหน้อมรับเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมพระยาไม่พ้นเกล้าแต่มีคำขู่นะ
อืม
บอกถ้าเกิดสองสามวันไม่มีพระมหากรุณาธิคุณลงมาเนี่ย ไม่แน่ว่าจะเกิดการสูญเสียแล้วไปงานแล้วเกิดขึ้นที่สีลมอ่ะ
อืมก็เกิดการสูญเสียจริงๆ
มันสอดคล้องกันไหม นี่เรียกว่าการขู่นะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันทำไม่ได้เอาอย่างนี้แล้วกัน เขาพยายามจะเอา รูปแบบปีสามห้ามา
ครับ
แล้วหลายๆคนถ้าฟังเขาแล้วจะเคลิ้มว่านั่นสิ
อืม
จะบอกว่านั่นสิเมื่อปีสามห้าเคยสงบได้ด้วยเหตุนี้ มันต่างกัน เจิมศักดิ์
ต่างกันตรงไหนบ้าง
อ่ะ สมัยนั้นไม่มีคดีอาญาใดๆเกิดขึ้น
อืม
เป็นแค่ความแตกต่างทางความคิด
อืม
พลเอกสุจินดาท่านเป็นนายกรัฐมนตรีได้โดยที่ตอนนั้นกฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้บอกว่าต้องมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ท่านก็มาอย่างถูกต้อง แต่คนกลุ่มที่ไม่อยากให้ท่านมานั้นเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึก
และก็ชุมนุมอย่างสงบปราศจากอาวุธ
ชุมนุมอย่างสงบเพราะฉะนั้นพลเอกสุจินดาไม่ได้มีคดีอาญาเข้าใจไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่พระองค์ลงมาในตามนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นการไกล่เกลี่ยความแตกแยกทางความคิด
อืม
แต่ณเวลานี้
ครับ
ถามว่าคุณทักษิณเนี่ยมีคดีอาญาไหม
อืม
นะฮะ แกนนำเนี่ยขณะนี้เนี่ยอยู่ในประกันไหม
อืม
มีคดีหลายคดีไหม
และเป็นการชุมนุมที่ไม่สงบ
แล้วไม่สงบแล้วเลยเขตรัฐธรรมนูญไปแล้ว
อืม
ถามว่าพระองค์ท่านเนี่ย จะลงมาตรงนี้ได้อย่างไร
อืม
มันต้องเป็นเรื่องกระบวนการของกฎหมายตามหลักของตุลาการใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมถึงจะไปดึงพระองค์ลงมาตรงนี้
อืม
แล้วที่พูดไปอย่างนั้นเนี่ยนะกลุ่มคนเสื้อแดงได้ยินกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยในที่สุดถ้าไม่ลงมาเนี่ย
อืม
จะต้องเป็นคนเอาไปกล่าวหากันต่อว่าไม่มีพระมหากรุณาธิคุณลงมา
และครั้งนี้ก็เท่ากับว่าเป็นการดึงพระองค์ท่านเข้ามาสู่ความขัดแย้ง
ถูกต้อง แล้วก็ทำเป็นบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่เคยคิดที่จะดึง ฟ้าลงมาอะไรต่างๆแล้วบอกว่าพยายามไม่พ้นเกล้าต่างๆนานาถ้ามีอะไร จะรับผิดแต่ตรงนี้เนี่ยคุณได้ประกาศต่อสาธารณะเนี่ยเท่ากับว่า คุณเองเนี่ย กำลังทำให้พระองค์เนี่ยจะต้องอยู่ในทรงอยู่ในฐานะที่
ลำบาก
อึดอัดและลำบากแล้วล่ะ
คราวนี้ถ้าถ้าอาจารย์เสรีเสรีดูนะครับปีสามห้าเนี่ย ไม่มีใครจับจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์เลย
ไม่มีใครจับจ้วงและไม่มีใครทำผิดอาญาเอาเป็นว่าตัว ตัวของ พลเอกสุจินดาท่านก็ไม่ได้ผิดอาญาอะไร
อืม
แล้วคนที่เขาลุกขึ้นมาต่อต้านเนี่ยเพียงแต่เขาบอกว่าไม่มันมันไม่เหมาะสมที่คุณเป็นคนทำรัฐประหารแล้วจะเป็นเอง มันเป็นความขัดแย้งแค่นั้น
แต่ครั้ง แต่ครั้งนี้นอกจากผิดอาญาแล้วคนเสื้อแดงยังจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่
จาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ยังทำสิ่งที่เกินกว่าขอบเขตรัฐธรรมนูญ
ตกลงเมื่อพระองค์ท่านถูกจาบจ้วงและพระองค์ท่านจะลงมาอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันยิ่งไม่สมควรใช่ไหม
ไม่สมควรอย่างยิ่งพวกเราที่เป็นประชาชนต่างหากที่ต้องทำเพื่อพระองค์ท่าน
อืมแล้วคนที่ได้รับเหรียญรามาก็ดีจุลจอมเกล้าก็ดีเนี่ยเขาไม่รู้เหรอ
อันนี้ควรจะละอาย
เขาไม่รู้เหรอ
คืออย่างที่เราเคยพูดอะคนบางคนเป็นนักเรียนทุนอนันทมหิดลแล้วก็ อกตัญญู
อืม
เช่นเดียวกับคนที่ได้รับเหรียญแบบนี้แล้วยังทำตัวอย่างนี้เนี่ยเรียกได้ไหมว่าอกตัญญู
อืม
คือมาอ้างว่าน้อยคนจะได้อันนั้นเนี่ยสิน้อยคนจะได้เนี่ยคุณเป็นคนพิเศษขนาดนั้นเนี่ย และสำนึกคุณหายไปไหน
ได้ทำให้ผมคิดถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เคยออกมาตักเตือนว่า
ระวังจะทรยศชาติเหรอ
ให้ระวังเออคำนี้ทำให้ผมก้องอยู่ในหูเลยแล้วก็เริ่มมอง
โอ้ยพี่เนี่ยจำได้ตั้งนานแล้วพี่รู้เลยว่าที่ประเปรมท่านพูดเนี่ยในที่สุดเนี่ยท่านเหมือนท่านมองออกว่าคนคนนี้จะเป็นยังไง
อืมครับแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าพระองค์ท่านลงมาก็ถูกไปกล่าวอ้างถ้าไม่ลงมาก็ถูกว่าทั้งขึ้นทั้งล่อง
พี่ถึงบอกไงว่าสามาน
ครับ อาจารย์อยากไปฟังไหมครับว่าคุณอนันต์ปันยารชุนเนี่ยได้ให้ความเห็นส่วนหนึ่งไว้อย่างไรสั้นๆตรงนี้
อ่ะ คนที่มีสติปัญญาและสำนึกดีอย่างเงี้ยน่าฟัง
และเขาเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเหมือนกันด้วย
ที่มีคุณค่า
และเขารู้ที่ต่ำที่สูง
ใช่